Very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening. Conditions absolutely beautiful. Perfect for the beautiful game. Temperatures are kind
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านแอตเลติกบิลเบานะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันรบกวนเพื่อทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาตีสองตามเวลาประเทศไทยครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมครับ ห้า นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แพ้ให้กับ แอตเลติกบิลเบาหนึ่งหนครับเสมอหนึ่งแล้วก็ ชนะหนึ่งครับโดยหนล่าสุดที่เจอกันครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบุกไปเอาชนะมาได้สามประตูต่อศูนย์ครับกุมความได้เปรียบมาก่อนในนัดแรกครับ ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับ คอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ ครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้านเจ้าบ้านครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดสีแดงจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน
Williams has been emerging,
กาดาโช
a very good player to watch
ย้อนกลับมาที่ดอกู
he's growing
ไหลให้อเดโดกาดาโชครับ กาดาโชเปิดยัดเข้าในรัดวุฒคอยลุ้นตรงนี้เลยมาถึงบูโน่แล้วซัดตรงนี้โอ้โหยังไม่ขึ้นนำครับ โอกาสทักทายครั้งแรกเป็นของเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
Fernandes sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add he
อุบรรจงเปิดมาแล้วลึกมาถึงบูโน่พักแล้วซัดตามน้ำตรงนี้ครับยังเป็น super save ของผู้รักษาประตู บูโน่เฟอร์นันเดสครับจะเปิดลูกเตะมุมครับอ่ะ บูโน่หยอดเข้าในมาคาเซเมโร่ขึ้นไม่ถึง ยังได้ที่มาซาอุย มาซาอุยให้ป่ะกาดาโช กาดาโชเปิดเร็วแล้วลัดวุฒคอยลุ้นได้ควิดตรงนี้ <laughs> กดไม่ลงครับ อูยังยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่ครับ อูยังขึ้นนำไม่ได้ครับแมนยูเปิดมาก็เปิดเกมลุกใส่เลยครับ อูผิดคาดครับ คิดว่าจะมาตั้งรับครับแต่ว่าวันนี้ก็เปิดเกมบุกใส่แอตเลติกบิลเบาเลยครับ บอลวางยาวขึ้นได้มา ลึกมาถึงโอเชียนซันเชสตรงนี้มีโอนาน่าครับออกมาเล่นได้ไหว โอนาน่าออกบอลมาคาเซเมโร่มงชงกลับมา <laughs> แล้ว
Loses his balance
กอกาตรงนี้ไม่ผ่านแม็กไกว คอบี้เมนู ไหลออกขวามา มาซาอุย มาซาอุย ไหลออกขวามาบูโน่เฟอร์นันเดส บูโน่ <laughs> โยกเข้าในครับวนขึ้นกันมา มาซาอุย มาซาอุยจะไปตรงนี้ยังได้อยู่ที่บูโดเฟอร์นันด์หยอดยัดมาตรงนี้ไม่ถึงรัดวุฒฮอยลุนนะครับยังเคลียร์ทิ้งออกมาได้ บอลของคาเซเมโร่
Easily shrugged off
คาเซเมโร่ไหลออกซ้ายมามาซาอุย เล่นมาที่บูโดเฟอร์นันเดสแล้วยกเข้าในตรงนี้ไม่ผ่านบล็อกเลยครับ ยังเป็นลูกทุ่มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทุ่มเร็วมาที่บูโน่เฟอร์นันด์ หยอดเข้าไหนมารัดมุดฮอยลุนจักรยานอากาศตรงนี้ก็ ติดแฉลบครับยังเป็นลูกเตะมุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Well, it was certainly an acrobatic effort, and it was probably the best option for him, but they never easily do that.
บูโน่ครับ
Bruno Fernandes,
ย้อนมาให้มาซุยเล่นกับทางด้านบูโน่
Bruno Fernandes delivers.
หยอดเข้าในรัดมุดฮอยลุนขึ้นเรายังชกออกมาได้ครับบอลของคาซิเมโร่ มาซาอุยหยอดเข้าในแล้วควิดตรงนี้ก็ยังกดไม่ลงเลยครับ
Decent try. Good effort, very good effort. He would have at least wanted to
คนนี้ครับบอลหยอดเข้าในมาครับทุบทิ้ง
make the keeper work, though.
ออกมายังมาเข้าทางคาเซเมโร่ครับ แล้วเป็นมาซาอุยหยอดมาตรงนี้ก็กดไม่ลงเหมือนกันครับทางด้านรัดมุดคอยหลุด
Athletic Bilbao pushed both fullbacks into quite advanced positions here.
บอลวางยาวขึ้นหน้ามา วิแบ็กไกวเล่นกับทางด้านวินเดอร์เลิฟ
What are they
ไหลออกขวามา
do? Well, it's, it's a bold attempt, in my opinion, to occupy the opposition in a way they're not expecting.
มาซาอุย เชื่อมกับบูโน่เฟอร์นันเดส รัดมุดคอยหลุด ยังได้อยู่ที่
Alvarez goes looking.
ตรงนี้ครับ
Lack of accuracy.
เลกูตัดมาตรงนี้โอเชียนซาเชสก็จะเล่นไม่ได้
Drives it forward.
เป็นวันหยุดส่วนของแมนยู กานาโช <laughs> จะแทงตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านบล็อก ยังได้ที่ดอกู ดอกูไหลออกซ้ายมา กานาโช กานาโช <laughs> จะแหวกตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านเลยครับ
Ultimately thwarted by an astute piece of defending.
และนี่วิเวียนไหลออกขวามา
All all round there.
ดิบาโก้หยอดขึ้นหน้ามาตรงนี้ติดทางด้านทวีแม็กไกว
Intercepts.
โยโรไหลออกซ้ายมา ตัวกู เล่นกันทางด้าน กาดาโชครับฝากเข้าในมาที่ดอกู เรโดกาดาโช
Gorgeous control there.
โยกตัดเข้าในมาครับกาดาโชกาดาโช <laughs> แล้วตรงนี้มิเกล
That's one way of trying to make things happen.
เวสกาครับตัดบอลได้
There's a few who could follow that example.
แอสติกบิลเอาเล่นมาที่นิโควิลเลียมหยอดขึ้นหน้ามากอกาแล้วมงชงต่อมาอเล็ก
Played out to the right.
ไหลออกขวาไปครับดีบากอสตรงนี้จะเปิด <laughs> ติดดอกูนิดหนึ่ง ยังเป็นบอลบุกต่อของแอตเลติกบิลเบา กอกากอกาโยกเข้าไหน <laughs> ยังไม่ผ่านไม่ไหวแล้วมาถึงกอกาซัดตรงนี้ติดฉลับยังเข้าเมืองเดลนาน่าครับ
Garnacho.
บอลวางยาวมาครับของกานาโช
He's dancing down that left-hand side. Oh, sweet feet.
กานาโชโยกตัดเข้าในมา
He
แล้ว <laughs> สไลด์แมนครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรขอพี่ไมนู
in.
ไมนูเล่นมาที่มาซาอุย มาซาอุยมีบูโน่วิ่งทำทางอยู่นี้ยังให้ไม่ได้ครับอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้ามาซาอุยโยกไหลออกขวามาบูโน่เฟอร์นันด์
Out to the flank.
ยกขึ้นหน้ามา <laughs> ยังเคลียร์ออกมาได้ แล้วนิ่งพอด้วยครับไม่เคลียร์ทิ้ง
Away from immediate danger.
วางยาวขึ้นหน้ามา
More than happy to take the
คอบบี้เมนูฝากมาที่กานาโชจะไหลช่องนี้ก็ยังไม่ผ่านวิเวียน
Pass, most accurate.
แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเซตบอลจาก
Get it forward quickly.
แนวหลังเลยครับ <laughs> แล้วโอนันขอไว้ครับเป็นกานาโชครับจะให้ดอกูตรงนี้ก็หลุดออกข้างไปเป็นบอลทุ่มของแอนติกบิลบา
And it's played forward.
มาซาอุย
That's just very well played.
ย้อนคืนกลับมาตั้ง ที่อังเดโอนาน่า
He can't hurt with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
หยอดขึ้นหน้ามา นิโควิลเลียม
Williams gets it back.
นิโควิลเลียมไม่ผ่านบรูโน่เฟอร์นันเดส
Mazraoui.
ย้อนกลับมาตั้งที่ลินเดเริฟครับ ลินเดเริฟ ไหลออกขวามา มาซาอุย มาซาอุยฝากเข้าในมาเล่นที่ฮาวิแม็กกว่า
Maguire.
ทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่ได้ มีโอกาสจบสกอร์เน่งๆเลยครับบรูโน่เฟอร์นันเดส
Bruno Fernandes.
ย้อนขึ้นกันมา มาซาอุย
Mazraoui.
เราไม่ให้ตรงนี้ฝากประตูกลางคอบบี้เมนู
Mado.
ไมนูฝากไว้ที่ดอกู ดอกูจะแหวกตรงนี้ <laughs> แล้วเล่นยากนะครับยังได้ที่คอบบี้เมนู
Oh, really good feet from him.
ไมนูไหลออกซ้ายมาเรโดกาดา โช
To the left it goes.
กาดาโชโยดเข้าในมาลัดสุดท้ายลุ้นได้ควิดตรงนี้ก็เบาเกินไปนะครับ
Score. I have to commend the wing play, but I have
บอลวางยาวขึ้นหน้ามาแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน ครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยังเสมอแอตเลติกบิลเบาอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ถ้าเพื่อนชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ
Yeah, it's a half that's had a,
เดี๋ยวไป รับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
after a decent start, so the manager has to re-energise and re-enthuse his players to come back out front. An engrossing half.
มาครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเล่นครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้าน
Just back from your break, with very little
แอตเลติกบิลเบาครับชุดสีน้ำเงินจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้างครับ
Manchester United can feel really happy with themselves.
บอลมาอยู่ ที่กาดาโช
The scoreline doesn't back it up, but they played with urgency and purpose.
ฝากเข้าในมาดอ กู กาดาโช จะแหวกตรงนี้ฝากมาที่ดอกู
Can't afford to lose patience in this second half.
<laughs> โดนสกัดนิด หนึ่ง ยังได้อยู่ที่ เยรี่ เยรี่ให้มาดาดี้วิเวียน
Forward it goes.
วางยาวขึ้นมา ไม่ถึงนิโกวิลเลียมครับ
Sancet.
โอเชียนซันเชสฝากมา
Inaki Williams.
วิลเลียม วิลเลียม ฝากขึ้นหน้ามาตรงนี้ยังมาติดที่ดีมากอส
Good interception. Finds himself eased off the ball.
สุดท้ายดอกูดักได้สวยนะครับตรงนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสวนครับ
Garnacho goes running with the ball at his feet.
กานาโชให้มาฮอยลุนไหลออกซ้ายมา แล้วพุทฮอยลุน ฝากออกซ้ายมาที่ดอกู ดอกูโยกเข้าในมาที่คอบบี้เมนู
Maino.
คอบบี้ไมนูวนแล้วซัดไกลตรงนี้
He's had a shot!
<laughs> ยังตรงตัวผู้รักษาประตูครับ
Stop from the keeper. Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
เลกูแทงมาตรงนี้โอเชียลซันเชสถึงแล้วเจ้าตวัดตรงนี้ไม่ผ่านนะวิไม่กว่า บูโน่เฟอร์นันเดสข้ามหลอกมาตรงนี้สวย ครับแล้วพา
All about the quality of the delivery.
กระชากไปเองยกขึ้นหน้ามาตรงนี้ไม่ถึง รัดมุดคอยลุน
Away with nothing. Looks to bypass the midfield.
แม็กควายฝากมาคาเซมิโร่
Casemiro.
ไหลมาให้ ฮอยลุนครับ
Athletic Bilbao have anticipated uh, an aerial bombardment.
แทงให้กาดาโชตรงนี้ จะผ่าแหวกเองตรงนี้กาดาโชแล้วโดนเข้าข้างหลังผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร ครับ
Needs must
ไปเล่นยากครับ
Peter, and, and they have to respond to what's being asked of them.
บอลอยู่ที่วิล เลียม ก็ยังไม่ผ่านนะวิแม็กควายดอกู <laughs> แล้วไปเล่นยากนะครับดอกู
Sancet.
บอลมาที่วิลเลียม
Still anyone's game, nil nil.
ยังได้ที่ดอกูกับวิลเลียมแทงมาให้นิโควิลเลียมแต่งแต่งแล้วจะซัดตรงนี้ <laughs> ยังไม่ผ่านวิแม็กควายครับวันนี้ครับ
Blocked away.
อู้จังหวะสกัดบอลได้ดีจริงๆครับวิแม็กควาย
Defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
มาซาอุย ให้มาที่บูโน่เฟอร์นันเดส ไหลออกขวามามาซาอุย มาซาอุย ให้มาที่บูโน่เฟอร์นันด์แล้วยกเข้าในตรงนี้ไม่ถึงกันนะโชครับ
They leave it clear.
สุดท้ายยังเคลียร์มาได้ เป็นบอลของดอกูต่อครับฝากมากานาโชกานาโชไหลออกซ้ายมาที่ดอกู ดอกู
Beautifully done. So who's he picking out?
ย้อนกลับมาตั้งที่คอบบี้เมนู
Mainoo spreads it towards the left.
กานาโช กานาโชวนขึ้นกลับมาคาซิเมโร
Casemiro.
ให้มามาซาอุย มาซาอุย <laughs> จะหนีมิเกลเวสกาได้ครับบูโน่เฟอร์นันด์ ย้อนขึ้นกลับมาคอบบี้เมนู
Oh, that's nice.
แล้วสุดท้ายเสียบอลจนได้ครับคอบบี้เมนู เราจะเป็นบอลสวนนิโควิลเลียม ให้มามิเกลเวสกาวางยาวขึ้นหน้ามา
End of this.
วิลเลียมมงชงมาตรงนี้ก็ติดทางด้านดอกู
Manchester United clearly aren't looking comfortable on the ball at the moment.
โอ้เจาะไม่เข้าจริงๆครับของทั้งสองทีมครับ
Predictability has just crept into their play.
วันนี้ แอนติบิลเบาครับก็รับแน่นเหมือนเดิมครับทั้งนั้นที่ต้องการประตูนะครับแต่ว่าแท็กติกในวันนี้ครับโอ้โหมาแพ็กเกมรับเฉยเลยครับ แล้วนี่วิเวียนวางยาวขึ้นหน้ามา
Locate someone up front.
บอลไม่ผ่านโยโร่ครับตอกส้นมามาซาอุย ฝากมาที่บูโน่เฟอร์นันเดสแล้วไหลมาถึงลัดบูทคอยลูนก้มหน้าแล้วซัดตรงนี้โอ้โหเป็น
Bruno Fernandes.
super save เลยครับ โอ้พลาดจังหวะขึ้นนำครับจังหวะนี้ครับ
That was high-class goalkeeping there to
โอ้เหลือจะเชื่อครับยังขึ้นนำไม่ได้ครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ นี่ครับ กดด้วยขวาครับรัดบูทคอยลุนครับ ยังได้ลุ้นจากลูกเตะมุมครับ
Sides then taking this chance to turn to their benches.
บรูโน่เฟอร์นันเดสจะเปิดลูกเตะมุมเข้ามา
Bruno Fernandes plays it short.
เล่นสั้นๆมาคา เซเมโร่ คาเซเมโร่
Looking for a decent ball in.
ขาวนเข้ามาเอ้าเราไปขวางทางกันเองกับบูโน่ครับ มาซาอุย ย้อนกลับมาตั้งที่คอบบี้เมนู
Maino.
ไหลออกซ้ายมาลูกชอ
Sprayed out wide.
ลูกชอหยอดมาแล้วหอยลุนได้ควิดตรงนี้ก็ยังตรงตัวผู้รักษาประตูครับ
Just needed a better contact. Well, that was a slick move, and there were certainly options in the box to, uh, to pick out.
ออกบอล เร็วมาทางด้านกลับ ซ้ายครับนิโควิลเลียม นิโควิลเลียม ไหลมาให้เลกู ยังไม่ผ่านมาซุยยังได้อยู่ครับ นิโควิลเลียมวิ่งทำทางไปแล้วตรงนี้เติมมาสวยครับนิโควิลเลียมแล้วหยอดเข้าในตรงนี้ <laughs> ยังเคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับ
Sanchez.
สุดท้ายลึกมาถึงอเดโอนาน่า แล้วโอนาน่าจะออกบอลเร็วไหมครับตรงนี้
Athletic Bilbao full marks for their attitude and application in trying to win this.
ไหลออกซ้ายมาโยโร ฝากมาที่ลูก
It means an awful lot, obviously.
ชอ กานาโช กานาโช <laughs> ไปช้าแล้วครับ
Better of his opposite number.
ตรงนี้ แล้วจะเป็น บอลสวนของ
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for
แฮร์รี่วิเวียน วางยาวขึ้นมา วิลเลียมมงชงกลับมาตรงนี้ยังได้ครับ
one last fling.
วิลเลียม วิลเลียม <laughs> แล้วคอบบี้ไมนูลงมาช่วยลูกชอ
And it's played forward.
ฝากยาวขึ้นมารันมุดฮอยลุนเล่นกับทางด้านกานาโชแล้วไหลต่อมาตรงนี้ไม่แม่นอีกแล้วครับกานาโชโอ้โหนี้ทำอะไรครับ
Goes direct to the front line.
โยโรให้มาคอบบี้เมนู ไหลออกซ้ายมาตรงนี้เรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับ
One difficult performance then perhaps the coaches
เป็นว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดทำได้ครับยันเสมอกับแอธเลติกบิลเบาไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับสกอร์รวมครับ
by organisation and cutting edge at either end.
ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จครับสามประตูต่อศูนย์ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ
Reflections on what you've seen, Jim? Manchester United certainly had some good moments, Peter.
ก่อนที่ จะจากลากันไปใน
There were plenty of encouraging spells that more should have been made of.
วันนี้ครับผมมีสินค้าดีๆมาแนะนำใน ช่วงท้ายคลิปวิดีโอ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุน ด้วยนะครับผม
Many thanks to Jim, and with that, it is.
ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูกผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับจอย บี เอส พี ดี แปด รองรับทั้งเกม พี ซี เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation ไฟว์ และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสอง มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ อาร์ จี บี จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ